สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับวันนี้มากับปัญหานะครับมากับปัญหา จากประเด็นที่ว่าโอ้ เบสหนักนะครับแต่เสียงกลางไม่พอนะครับเบสหนักจากเสียงแต่เสียงกลางไม่พอ เกิดจากการที่เมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสไปร่วมงาน แต่งนะครับไปร่วมงานแต่ง ของลูกสาวเพื่อนนะครับ ตอนกลางวันงานพิธีไม่มีปัญหาเป็นเครื่องเสียงของเราเองนะครับ แล้วก็ไปเอาเครื่องเสียงไปช่วยในงานพิธีซึ่งมีการพูดมีการอะไรต่างๆจนจบพิธี พอตกกลางคืนมานะครับ ตกกลางคืน เป็น ระบบเครื่องเสียง เป็นงานจัดเลี้ยงนะครับงานดนตรีซึ่งเครื่องเสียงนี่ทาง organize เป็นผู้จัดหามาเป็นงานดนตรีพร้อมเครื่องเสียง นะครับเขามีความทันสมัยพอสมควรนะครับ แต่ที่ผม ไปสังเกตดูเครื่องเสียงต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายมานะครับเนื่องจากว่าเราไป ดึกหน่อยนะครับแขกมันเยอะ นะครับ คนร่วมงานนะครับ ประมาณ200คนนะครับ ประมาณ200คนเป็นงานในอาคารด้วยนะครับ งานในอาคารเนี่ยการแต่งเสียงเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับถ้าเป็นเครื่องเสียง กลางแจ้งนะครับเป็นเครื่องเสียงขนาดใหญ่ นะครับ ผมเห็นว่าเป็นตู้เบสเทอร์โบนะครับเป็นตู้ sub bass เทอร์โบคู่นะครับ เทอร์โบคู่แต่ว่าดอกกลางแหลมเนี่ยเขาใช้ดอก15นิ้ว ข้างละตัวนะครับ ซึ่ง บนเวทีก็จะมีกีตาร์มีกลองนะครับมีเบสนะครับ มีดนตรี3ชิ้นนะครับแล้วก็นักร้องซึ่งเสียงก็ ปรุงเสียงร้องเสียงดนตรีออกมากำลังเพาะนะครับเพราะว่าคน200คนเนี่ย ในอาคารถ้าพูดถึงเล่นดนตรีดังๆเนี่ย มันจะพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับ เสียงคนพูดนี่จะดังมากนะครับ แต่ ผลปรากฏ นะครับ ผลปรากฏว่า ในช่วงงานพิธีนะครับพิธีกรขึ้นพูดเนี่ย ปรากฏว่าเสียงออกเบามากนะครับเสียงออกเบามาก เสียงออกเบามากคือ แค่กลางบริเวณงานเนี่ย ไม่ได้ยินแล้วได้ยินเบาๆซึ่งทำให้คนพูดนี่ เสียงดังกว่าเสียงคนพูดนี่เสียงดังกว่าเสียงบนเวที นะครับนั่นก็คือ เสียงกลางแหลมหายนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นงานสัมมนางานอบรมเนี่ย พิธีกรจะสามารถที่จะควบคุมผู้ร่วมสัมมนาได้โดยสะกดให้ผู้ ร่วมสัมมนาเงียบแต่ถ้าเป็นงานเลี้ยงเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะควบคุม หรือว่าบอกว่าเอ้าฟังทางนี้ได้นะครับ เพราะว่าคนเมาเนี่ยต่างคนต่างเมาเสียงก็ต้องแข่งกันนะครับ ทีนี้เรามาดู ปัจจัยนะครับปัจจัยที่มาของปัญหานะครับ ปัจจัยที่มาของปัญหาเนี่ย จะมาจากปัจจัยใดบ้างนะครับอย่างเช่น ผู้ รับงานเครื่องเสียงเองนะครับประมาณการนะครับประมาณการคนผิดนะครับ อาจจะฟังเป็นว่า10กว่าโต๊ะนะครับ ก็เลยจัดเครื่องเสียงชุดนี้มานะครับคาดว่ามันจะเอาอยู่นะครับ ถ้าเป็นเล่นดนตรีอย่างเดียวเนี่ยเอาอยู่นะครับแต่ถ้ามีงานพูดงานพิธีเมื่อไหร่ ตู้15 2ดอกเนี่ยรับรองเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับ เอาไม่อยู่แน่นอน เพราะว่าเวลาพูดนี่ตู้เบสนี่ไม่มีค่านะครับตู้เบสนี่จะไม่มีเสียงพูดออกเลยนะครับเสียงพูดจะออกที่ตู้กลางแหลม ฉะนั้นงานที่มีคนร่วมงานเป็นร้อยคนเนี่ยนะครับ งานที่มีคนร่วมงานเป็นร้อยคนเนี่ยปัจจัยสำคัญนะครับเสียงกลางแหลมต้องพอนะครับต้องพอนะครับอย่างน้อยถ้าเป็น12ต้อง6ดอกนะครับหรือ4ดอกขึ้นไปต่อข้างนะครับต่อข้างข้างละ4ดอกอย่างนี้ไม่ใช่ข้างละ2ดอกนะครับ ทีนี้ ผมก็พยายามฟังดูว่าเขาจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ปรากฏว่ามองมาทางผู้ควบคุมซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเวทีซึ่งเหมาะเจาะเลยนะครับเขาจะลากสายมาควบคุมตรงหน้าเวทีเลย ปรากฏว่าคนดูมิกนะครับน่าจะเป็นพนักงานนะครับน่าจะเป็นพนักงาน นะครับไม่น่าใช่ เจ้าของเครื่องเสียงนะครับ เป็น sound engineer เพราะว่าเห็นแต่งตัวนะครับชุดของเครื่องเสียงนะครับเป็นชุดฟอร์ม นะครับนั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้สนใจประธานพูดบนเวทีเลยนะครับนั่งกด เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นนะครับไม่ได้มองจอคอมพิวเตอร์จอมิกเซอร์เลยนะครับไม่ได้มองจอ mix เลย นะครับ เสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งมี เจ้าภาพนะครับญาติของเจ้าภาพเดินไปบอกนะครับบอกว่าเพิ่มเสียงให้หน่อยเขาก็ หันไปปรับ mix นิดเดียวเสียงมันก็ยังไม่พุ่งเพราะว่า ผมว่าปัจจัยมันมาจากเครื่องเสียงมากกว่า หรือ ปัจจัยคนพูดบนเวทีนะครับ จากเราเห็นภาพคุณป้านะครับ เห็นไหมครับแม่ คุณป้าพูดเนี่ยเห็นไหมครับ คนพูดเวทีเนี่ย ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่ นักร้องนักแสดงนะครับ เขาจะเขินเวทีเขินไมค์นะครับไมค์จะอยู่ไกลปากมากนะครับจะเอาหล่อเอาสวยนะครับ หรือมันเป็นอาการเขินเวทีนะครับเพราะว่า เจ้าภาพประธาน ปกติประธานเนี่ยโอเคเขาคุ้นเคยอยู่เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าจะเป็นเจ้าภาพประเภทแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย มักจะ ไม่คุ้นเคยนะครับมักจะไม่คุ้นเคย นี่ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่ง ทำให้ sound engineer นี่จะต้องใส่ใจนะครับจะต้องใส่ใจให้มากนะครับ ไม่ใช่ว่ามัวแต่เล่น โทรศัพท์นะครับ ก้มหน้าก้มตาไม่สนใจปล่อยเขาว่าไปตามเหตุการณ์นะครับ สุดท้ายนะครับ มันก็ต้องตกมาที่ผู้รับผิดชอบผู้รับผิดชอบคือใครคือเจ้าของเครื่องเสียงบอกว่าโอ้โหเครื่องเสียงคุณไม่ได้เรื่องเลยพูดไม่รู้เรื่องนี่ มันมาลงที่ไหนครับมาลงที่เครื่องเสียงนะครับเขาไม่ได้ลงที่ sound engineer นะครับ เขามาลงที่เครื่องเสียงบอกว่าโอ้โหเจ้านี้ไม่ได้เรื่องแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ ลองเอามาให้ดูนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้ตู้เนี่ยตู้แฝด2ตู้นะครับกลางแหลม2ตู้ถ้าเป็นกลางแหลม สไตล์ของ ดอกแฝดหรือดอก triple เนี่ยก็โอเคนะครับแต่ถ้าเป็นดอกเดียวนี่ไม่ได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับเหมาะสมไหมนะครับเรามาดูนะครับแต่ละเวทีแต่อะไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการควบคุมเสียงนะครับ จุดไคลแม็กซ์สำคัญที่สุดคือการควบคุมเสียงเวลาเขา เป็นพิธีกรรมนะครับ ดนตรีนั้นน่ะในห้องนี่มันยังไงมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักร้องก็มืออาชีพ ดนตรีต่างๆก็ ต่อสายเข้ามิกเซอร์เรียบร้อยนะครับเสียงมันจะออกมา smooth แต่ เสียงพิธีกรกับเสียง เจ้าภาพ จะต้องปรับหานะครับ จะต้องปรับหานะครับ สิ่ง นี่แหละครับคือความสำคัญนะครับความสำคัญของการให้บริการเครื่องเสียงนะครับ เราจะต้องใส่ใจนะครับต้องใส่ใจประมาณการคนให้ถูกนะครับข้อ1ประมาณการคนให้ถูกนะครับ ข้อ2ก็คือ ระบบเครื่องเสียงเราเมื่อประมาณการแล้วเราต้องจัดไปให้มันเหมาะสมนะครับ อย่าให้ บางทีขนไปเบสซะเต็มที่เลยกลางแหลมไม่พอนะครับอย่างภาพที่เห็นนะครับ กลางแหลมไม่พอนะครับเราต้องประมาณการให้มันเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่เอาแน่นไว้ก่อนบางคนก็บอกนี่แหละ เป็นการ วัยรุ่นนะครับ <laughs> วัยรุ่นนะครับ เอาเสียงเบสไว้ก่อน ถ้าเป็นกลางแจ้งไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นในอาคารเนี่ย กลางแหลมอย่าลืมว่ามันจะต้องมีการสะท้อนกลับนะครับ มีการสะท้อนกลับ การปรับเสียงที่จะให้เสียงมันใสเนี่ย ถ้าครอสปรับไม่ตรงนะครับ หรือ mix ไม่เก่งนะครับ เสียงจะไม่ได้ยินนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับว่าคน 200 คนเนี่ย แค่ลมหายใจก็เอาเสียงกลางเราไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เอาเสียงกลางเราไปครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้คนเมาคุยกันเนี่ย ท่านจะว่ามันจะดังขนาดไหนนะครับ มันจะดังขนาดไหน ขนาดประธานเชิญยืนขึ้นชนแก้ว บางคนยังไม่ได้ยินเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ซาวนะครับ คนทำซาวจะต้องเก่งด้วยนะครับ จะต้องใส่ใจนะครับ ไม่ใช่ว่ามัวแต่เล่นไลน์เล่นเฟซอยู่นะครับ เท่านั้นนะครับ ท่านก็จะไม่โดนด่านะครับ แล้วก็จะได้รับคำชมเชยจากเจ้าของงานแน่นอนนะครับ ปัญหาก็เรามาถกกันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกันในการไลฟ์สดนะครับ ในการคุยสดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าปัญหานี้จากปัจจัยต่างๆ จะแก้ปัญหาอย่างไร สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม